ค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะก็จะเป็นอีกช่วงหนึ่งที่ทุกคนอยากฟังนะคะในเรื่องของประสบการณ์ตรงในเรื่องของการมีบุตรนะคะหลายๆคนคิดจะมีบุตรนะคะแต่บางคนก็ยังไม่พร้อมที่จะมีนะคะแต่ท่านนี้ค่ะพร้อมที่จะมีแล้วแต่ก็ยากเหลือเกินในการที่จะให้กำเนิดบุตรออกมาได้นะคะแต่ช่วงเวลาเพียงไม่นานค่ะได้รู้จักกับผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะคะรับประทานแล้วก็มีบุตรขึ้นมาอย่างง่ายดายนะคะเรามารู้จักกับน้องเรนูตัมมีฟาราอิต
ตัมมีรายิส
ตัมมีลายิตนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องเรนูอายุเท่าไหร่แล้วคะปีนี้
ปีนี้อายุสามสิบสี่ค่ะ
สามสิบสี่แต่งงานมานานหรือยัง
แต่งงานมาปีนี้ปีที่ห้าค่ะ
ปีที่ห้านะคะ
แต่พอเราแต่งงานไปได้ปีหนึ่งแล้วก็
ค่ะเป็นไง
ก็มันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดนะคะเพราะว่า มันไม่มีสักทีก็จะเข้าข่ายผู้มีบุตรยากต้องไปปรึกษาคลินิกผู้มีบุตรยากตามโรงพยาบาล
อืม ค่ะ
ก็ทีนี้ไปถึงไปตรวจที่โรงพยาบาล
ค่ะ
หมอก็ทำการนัดฉีดน้ำเชื้อพอตรวจน้ำเชื้อก็ปรากฏว่าเชื้อแฟนอ่อนแต่ว่าตัวตัวหนูเองเนี่ย
แข็งแรงค่ะ
แข็งแรงดี เพราะว่าแฟนเนี่ยเป็นวิศวกรต้องคุมงานไม่ค่อยได้หลับไม่ได้นอนก็อย่างว่านะ
ค่ะ ร่างกายไม่แข็งแรง
ค่ะบุหรี่ก็ไม่สูบเหล้าก็ไม่กินแต่ว่าเขาก็อดนอนบ่อยๆพักผ่อนน้อยคุณหมอก็บอกว่าให้พักผ่อนเยอะๆเราก็เปลี่ยนแล้วเราให้เขาพักผ่อนเยอะๆแล้วก็
ค่ะ พักผ่อนน้อยค่ะ
เหมือนกับว่าบำรุงอ่ะบำรุงทุกอย่างแล้วก็ไม่ได้ผล ก็พอดีว่า เพื่อนอ่ะเขาแนะนำแนะนำว่ามีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะกินแล้วจะดีจะแข็งแรงตอนแรกก็ยังไม่ได้นึกว่าผลิตภัณฑ์นี้จะทำให้เรา
แนะนำว่า
แข็งแรงถึงขนาดว่ามีบุตรได้เพราะ
มีบุตร มันไม่ได้เกี่ยวกันนะไม่ได้นึกถึงนะคะ
ค่ะไม่ได้นึกถึงแฟนเป็นภูมิแพ้อยู่ด้วย
ค่ะ ค่ะ
ตอนนั้นคือสนใจแต่ว่าจะให้เขาหายจากภูมิแพ้ ก็ จนมาวันหนึ่ง เขาก็ไปไปฟังคุณนิติ
ค่ะพูดเรื่องผลิตภัณฑ์ให้ฟัง
เพื่อ ค่ะพูดเรื่องผลิตภัณฑ์เพราะว่าคุณนิติก็ไม่มีบุตรเหมือนกันเขากิน
ค่ะ
umi
สีเขียวนี่นะ
ค่ะ umi แล้วก็
จ้ะ
EXO แล้วก็ MIN
สีเขียวสีม่วง
แล้วก็สีแดง
แล้วก็สีแดงกินแล้วเป็นไงคะ
ก็แฟนเขากินเขาก็สุขภาพเขาดีขึ้นภูมิแพ้เขาหายหนึ่ง
ค่ะ
ทีนี้เราก็เริ่มรู้ว่าผลิตภัณฑ์ดีขึ้นเพราะตัวเองกินไปไปประมาณอาทิตย์หนึ่งกินตัว EXO ไปอาทิตย์หนึ่งเนี่ย
ค่ะ
คนจะทักเลยว่าทำไมหน้าใสทั้งที่เราก็อายุเยอะแล้วทำไมถึงหน้าใสอะไรเงี้ย
อืม
ก็ก็ก็ชอบชอบมากในผลิตภัณฑ์ตัวนี้แต่ก็ยังไม่ได้นึกถึงว่า เราสามารถที่มันจะแข็งแรงจะจะ
ถึงมีลูกได้ภูมิแพ้ว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะก็ตื่นเต้นกับผลิตภัณฑ์มากก็เลยกิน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 กันใหญ่เลย
ค่ะ
ซื้อมาสี่กล่องก็กินกินกันสองคนเลยพอนี้ก็บวกกับว่า เราเป็นมุสลิมอะนะเราก็ขอดุอาจากพระเจ้าจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือว่าหนึ่งผลิตภัณฑ์เนี่ยอัลลอฮ์ให้กับผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาก
ค่ะ เพราะในนี้มีฮาลาลด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะเรามั่นใจว่าเรากินไปเนี่ยแล้วเราก็เนียดว่าเมื่อเรากินแล้วเนี่ยอะไรที่เรา เราอยากจะได้ก็ขอให้เราได้
ค่ะ
คือว่าเราเนียดว่าเออถ้ามันแข็งแรงดีถ้ากินแล้วดีจริงเซลล์ต่างๆไม่มันที่มันเสื่อมไปมันดีขึ้นมาก็จะทำให้เรามีลูกได้ก็ขอขอลูกแก่เราพอดีกินไปได้ได้ประมาณเดือนหนึ่งอะค่ะมันก็เข้าถึงเดือนรอมฎอน
ค่ะ
ถึงเดือนรอมฎอนก็ อืมมันยังกลางๆเดือนได้ค่ะ ก็ไปตรวจ ไปตรวจปรากฏว่า เอ่อ ประจำเดือนไม่มาแล้วก็ตื่นเต้นอ่ะธรรมดาของคนที่อยากมีลูกพอประจำเดือนขาดเราก็ต้องตื่นเต้น
อืม ตื่นเต้นค่ะ
ดีใจกันมากเลยค่ะว่า เราก็นึกว่าเออผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดีมากๆทำให้เราประทับใจได้ได้ขนาดนี้แล้วก็
อืม
เข้ามาทำธุรกิจนี้
ก็กินต่อเนื่องเลยไหมคะหลังจากที่รู้ว่าตั้งครรภ์แล้ว
พอพอเริ่มตั้งครรภ์ก็ก็ยังกินอยู่ค่ะ
ค่ะ
ก็ยังกินอยู่แฟนก็ยังกินอยู่
หลังจากนั้น
แล้วก็ หลังจากนั้นก็พออืมสักครรภ์ได้สองเดือนเนี่ยก็ก็ไม่ได้กินแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าปรึกษากับทางทาง
คุณหมอใช่ไหมคะ
ผู้นำทางคุณหมอค่ะเขาไม่แนะนำให้กิน
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่ตั้งครรภ์ใช่ไหมก่อนตั้งครรภ์เนี่ยกินเนี่ยดีนะคะหลังจากตั้งครรภ์ให้ผ่านช่วงนี้ไปสักหนึ่งถึงสองเดือนนะหลังจากเดือนเดือนที่คุณหมอแนะนำมาเดือนที่เท่าไหร่ทานได้อีกคะ
ค่ะ ก็เดือนที่สี่ของการตั้งครรภ์นะเริ่มทานได้อีกค่ะและก็หลังจากครรภ์ได้เจ็ดเดือนเนี่ยเราก็ไม่ต้องทานแล้ว
ทานได้อีกนะคะ ก็รอคลอดแล้วค่อยทานนะคะ
ค่ะคลอดแล้วก็ค่อยทานค่ะ
ค่ะตอนนี้ก็ภูมิใจมากตอนนี้ตั้งครรภ์ได้กี่เดือนแล้วคะ
ได้ได้เจ็ดเดือนครึ่งแล้วค่ะ
อ่าเดี๋ยวดูก่อนนี่นี่ใส่ชุดอย่างเงี้ยจะมองเห็นไหมไอ้ลุกขึ้นยืนนะดูด้านข้างอย่าโชว์สัดส่วนหน่อยสิคะว่าตอนนี้ได้เจ็ดเดือนแล้วนะคะนี่เห็นไหมคะสมใจคุณพ่อคุณแม่นะคะ
ค่ะ เพราะว่า
ซึ่งในตัวแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีสารอาหารที่เหมาะสมกับร่างกายนะคะเดี๋ยวถ้าลูกออกมาแล้วก็พามาให้คุณผู้ชมได้ดูกันบ้างนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะขอบคุณน้องเรนูมากนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.